สุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ กับพิธีเปิดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2567 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์รุจนะเสรี ได้แต่งกายเป็นพระมหาธรรมราชาที่ 1 และนางกาญจนีรุจนะเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระมเหสี นำขบวนพุทธบูชาพระบรมสารีริกธาตุหรือขบวนพยุหยาตราจำลองของพระมหาธรรมราชาลิไทย ทรงเสด็จทางสถลมารคเพื่อมาประดิษฐานณเมืองนครชุม โดยมีประชาชนจำนวนมากเลยนะคะ ที่รอชมขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการนี้ และนอกจากนั้นค่ะยังมีขบวนเจ้าเมืองต่างๆ อาทิเจ้าเมืองชากังราว เจ้าเมืองเทพนคร เจ้าเมืองแสนตอ เจ้าเมืองพาน เจ้าเมืองคนที เจ้าเมืองไตรตึง และเจ้าเมืองนครชุม ซึ่งแต่ละขบวนจะเป็นการจำลองที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มีข้าทาสบริวาร พร้อมด้วยเครื่องสักการะที่ยิ่งใหญ่ตระการตาไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีช้างที่ประกอบรูปขบวนจำนวน 18 เชือกด้วยกันค่ะ และมีผู้ร่วมแสดงไม่น้อยกว่า 500 คน หลังจากที่ขบวนแห่นบพระได้เคลื่อนที่ถึงวัดพระบรมธาตุเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ โดยในงานนะคะก็ยังได้มีไฮไลท์ เป็นชุดการแสดงรำพุทธบูชานบพระบรมธาตุ 667 ปี มีร่วมรำพุทธบูชาจำนวน 667 คน ที่แต่งกายด้วยชุดสีขาวทั้งชุด และห่มสบายสีเหลืองทุกคน ซึ่งเป็นภาพที่พร้อมเพรียงสวยงามตระการตา หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการประกอบพิธีเวียนเทียน สวดมนต์เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2567 ค่ะ